ครับโปรธรรมนูญสบายดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห โปรนี้ก็มาเล่นรายการที่ Burapha Golf ในรายการสิงห์พัทยาโอเพ่น เมื่อ 20 ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็น senior pro แล้ว
ครับผม
แตกต่างกันยังไงครับกับนักกอล์ฟเมื่อสมัยนั้น แล้วตอนนี้เป็นนักกอล์ฟ senior
ผมคิดว่า มันน่าจะสนุกกว่าของ โปรหนุ่มนะฮะ
โอเค
senior เนี่ยคือมันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ แล้วก็ มันน่าจะเล่นแบบ ง่ายกว่า เพราะว่า มันสั้นกว่า
ครับผม
แล้วก็เจอพวกสนุก ส่วนใหญ่ผม เจอพวกอ่ะก็จะแบบคุยถึงความหลังกันอะไรกันเนี้ยสนุก
ใช่ใช่
มันจะสนุกกว่าครับ
ครับเป็นไงครับหลายหลายคนที่อยู่ในรุ่นพี่สมัย 20 ปีที่แล้วเนี่ยก็ไปเล่นอยู่ต่างประเทศแทบจะไม่ได้เจอกันเลย
ครับ
ต่างคนต่างเล่นกันที่อเมริกาบ้างยุโรปบ้างญี่ปุ่นบ้างแต่วันเนี้ย ทุกคนที่เคยสร้างตำนานไว้กับพัทยาโอเพ่นกำลังสร้างตำนานใหม่ในเวทีของ senior รู้สึกดีใจไหมครับกับเวทีนี้
ครับผมดีใจฮะที่ได้กลับมาเล่นอีกฮะ ผมความรู้สึกผมว่าแมตช์เนี้ยสนุกแน่
โอเค
ติดตามด้วยนะครับ
โอเค